สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เย้ อุ้ย ทำไมลาวพัฒนาน่ารัก 06 มาแล้ว 506 ได้กันอยู่บ่จ้า ว้าย โอ้ ถ้าแอดเอา 6 นะคะ โอ้ย 6 506 ขาหนึ่ง ข่อยถืกแบบจังเลย อุ้ย ทุกคนได้กันไหมนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับ FC ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ใครจับ 6 นะคะ ใส่กับหลักร้อย ใครจับ 6 ใส่กับ 50 นี่ก็ ปะ เรียบร้อยเลยค่ะ มาแล้วนะคะ 60 ของเรานะคะ เอ้ย นึกว่าสิบ่มาค่ะ รอตั้งนานนะคะ อู้ย กะว่าไทยก็แห้วไปแล้วนะคะ มาลาวพัฒนาทุกคน อ้าว เอามาดูกันนะคะ มีแนวทางไหนเข้าบ้างนะคะ ทุกคน โอ้ย แอดเสียงแหบเสียงแห้งอยู่ ไปกรีดมาค่ะ ทุกคน ไปกรีดมา 506 อุ้ย อุ้ย ลาวพัฒนาน่ารักมาก ดีใจหลายค่ะ ดีใจหลาย โอ้ย ลาวพัฒนาแอดตายมาสองงวดติดนะคะ ทุกคน ตายมาสองงวดติด เอาไปซ่อมแปดจ้ะ <laughs> เอาไปซ่อมแปดเนาะจ้ะทุกคนเนาะ โอ้ย มา มา มาเด้อขวัญเอ้ย ข่อยถืกสามตัวสี่ตัวแล้ว ดึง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  อุ้ย ถูกบนถูกล่าง ชุดบนชุดล่างเข้าเน้นๆ เต็มๆ เลยนะคะ ทุกคน บนคือบน ล่างคือล่างนะคะ เข้าอีกแล้วค่ะ ชุดล่างนะคะ ชุดล่างเข้าชุดเน้นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อุ้ย จังค่ะค่ะ มา มาเบิ่ง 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 เดี๋ยวเอาให้เบิ่งค่ะ ทุกคน มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ มาดูกันก่อนเลยนะคะ เอ้ย บนคือบน ล่างคือล่างนะคะ ทุกคน ว้าย คือจังคักแท้เฮ้ย ดีใจนะคะ ดีใจทุกคน โอ้ย เอาอันนี้มาผูกแขนแอดเนี่ย <laughs> เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยเรานะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ จังๆ ค่ะทุกคน หลักตัวเด่นของเรานะคะ ตัวเด่นมัน 6 7 8 9 ใช่ไหมคะ โอ้ย ถ้าแอดตัด 6 มา FC ก็จะได้คู่โต๊ดนะคะ ก็จะได้ 650 นะคะ 650 เนาะนี่ ถ้าแอดเอา 6 มาอีกหนึ่งตัวนะคะ มันจะได้ 650 นะคะ จะได้คู่โต๊ดนะคะ มีใครจับเอาไหมนะคะ <laughs> ข่อยถืกหวย ว้า ดีใจนะคะ 60 นะคะ เลขเฝ้านะคะ เลขเฝ้า เลขตาม ทุกคนดีใจกับแอดเนี่ยเต็มๆ นะคะ ตึงดึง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 ตึง นี่เอาหลักร้อยมาใส่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันสลับตำแหน่งนะคะ อุ้ย บนคือบน ล่างคือล่าง จึ้งมากเลยนะคะ นี่ เน้นไปที่ 1 2 3 4 นะคะ แอดเน้นไปที่ห้าคู่นะคะ นี่ตัดออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อุ้ย นี่ 650 นะคะ เรียบร้อย หลักร้อยข่อย แตงเดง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 แดง อ้าว ล่างไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ล่างไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ชุดตัดถือว่าน้อยชุดมากเลยนะคะ นี่ เลขล่างนะคะ ชุดตัดน้อยชุดมากๆ เลยนะคะ 5995 เข้าแต้มนะคะ เข้าแต้ม แต้มเข้าหมดเลย โอ้ย บักห่ามึง ข่อยตัดผิด โอ้ย น่าจะเอา 678 นะคะ แอดเอา 789 นะคะ 789 ทุกคน แตงหนึ่ง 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 แตง โอ้ย สูตรนี้นะคะ 06 ค่ะทุกคน อันนี้เข้าไปที่ 06 นะคะ นี่มันก็จะถือว่าเป็นวินนะคะทุกคน มีแต่ 6 กับ 9 เนาะ ข่อยคือบ่เอา 69 มารูดเนาะค่ะทุกคน นี่ 690 นะคะ มีแต่ 6 กับ 9 เนาะค่ะเนาะ อุ้ย คือจึ้งแท้จ้ะทุกคน นี่นะคะ เสียดายไม่มี 5 นะคะ นี่ นี่นะคะ ก็เอามาทำเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ที่แอดบอก FC นะคะทุกคน เอาเข้าอีกแล้ว เข้าสองอันเลยเนาะ เอามาดูกันนะคะทุกคน เลขดับนะคะ โอ้ย ให้ข่อยออนซอนสามโตค่ะเนี่ยนะคะ ชุดล่างเข้าอีกแล้วนะคะทุกคน ชุดล่างเลิศมากเลย วิสมาลาสแมนแตนมากนะคะ ชุดล่าง อุ้ย ชุดล่างจึ้งมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามาตัวกลับนะคะ ล่างคือล่างนะคะ บนคือบน ว้า ว้าย ข่อยถืกหวย จังว่ามึงบาดนี่ เอาเงินข่อยคืนมา เอามาดูกันนะคะทุกคนนะคะ วันพุธนะคะ ออกมาแล้วนะคะ 56095 นะคะ มือ 560 นะคะ 95 เรียบร้อยค่ะ แตกแล้ว เอา 6 ใส่เข้าไปติล่ะ แตกโต๊ดสี่ตัว 1 บาทนะคะ แต่ว่าสามตัวบ่บอก <laughs> เต็ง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  แต่ อ้าว อารมณ์ดีเด้อ คนเขาอารมณ์ดีเนาะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะคะทุกคน 506 นะคะ 95 นะคะ ก็ยังไม่หนีจากเลขวันพระนะคะ มาดูนะคะ สถิตินะคะ 5 มาดีนะคะ 5 มาดีเนาะ 5 เดินนะคะทุกคนนะ 50 โอ้ย 506 มึงบ่ว่า อู้ อุตส่าห์คิดว่าได้บ่เนาะ 06 อุ้ย 06 มาอีหลีทุกคน แห่พระเวทข่อยเนี่ย เอานี่นะคะ งวดวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ทุกคนนะคะ ที่ 3 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะ วันศุกร์งวดล่าสุดที่มันออกนะคะ ก็คือ 958 นะคะ 69 นะคะ มันต้องดึงลงมาค่ะ ต้องดึงตัวเก่าลงมานะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะ 3 นะคะทุกคน 3 ค่ะ 3 นะคะทุกคน นี่ 3 นะคะ และยังไม่มานะคะ หลักร้อยนะคะ เราให้ดูสถิตินะคะ แล้วก็ดับหลักร้อยนะคะ ดับร้อยเราเอาอยู่นะคะ ดับเราเอาอยู่นะคะ มีหน่วยหลุดค่ะ 6 นะคะ มีหน่วยหลุดเนาะ 506 นะคะ ดับหลุดแค่อันเดียวนะคะ มันออก 560 บ่ เฮ้ย มันออกอีหยังทุกคน โอ้ มันออก 506 นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน มีหน่วยตัวนี้ สูตรนี้นะคะ หลุดนะคะ สูตรนี้ไปต่อได้ สูตรเก่าหลุดนะคะ สูตรใหม่ไปต่อนะคะ มีหลุดแค่อันเดียวนะคะ โอ้ นี่ ดับชนดับเป็นเด่นหมดเลยเนาะ นี่นะคะ เอาอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ 506 โอ้ย เกือบแม่นออก 56 หารบ่ นี่นะคะ ดับของเรานะคะ ดับของเราหลักร้อยนะคะ ดับร้อยเรา 14 นะคะ เอาอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ เอาอยู่นะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็เป็นสตินะคะ เป็นสติสตังค์ให้ FC ดูนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคน อ้าย ดีใจ <laughs> อีซอยดีใจนะคะ อีซอยเยี่ยมมากเลยนะคะ อีซอยดีใจคักจ้ะ เอานี่ อีซอยก็ไปฉีกผิดอันค่ะ สงสัยจะได้ทำสมุดใหม่นะคะ สมุดเลขดับนะคะ เพราะว่าแอดไปฉีกผิดอันค่ะทุกคน โอ้ย เซ็งเลย ดันไปฉีกอันนี้ออกค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เต็มจอ เต็มจอเห็นชัดเจนไหมนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ เต็มจอนี่ชัดเจนไหมเนาะ เอาลองดูเด้อค่ะ ทุกคนนะคะ ดับนะคะ งวดวันที่ 3 นะคะ ตุลาคมนะคะ ดับหลักร้อยของเรานะคะ ดับสูตรเก่านะคะ ให้ไปที่ดับ 1 นะคะ งวดวันศุกร์ที่ 3 เนาะ สูตรใหม่นะคะ งวดวันศุกร์ที่ 3 ให้ไปที่ 2 นะคะ ดับ 2 จ้ะ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ สูตรใหม่นี่น่าลุ้นนะคะ สูตรเก่าก็เห็นบ่ แอดบอกแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเราไอ้นี่นะคะ มันจะดับอยู่นะคะ มันหลุดไป 3 งวดนะคะ มันไม่ยอมแล้ว มันพอแล้วนะคะทุกคน ดับ 1 นะคะ ดับ 1 ค่ะทุกคน ดับ 4 นะคะ 14 เอาอยู่นะคะ อันนี้งวดวันศุกร์ที่ 3 ให้ไปที่ดับ 1 แล้วก็ดับ 2 แคปค่ะ สายดับหลักร้อยนะคะ แคปเลยค่ะ เอาไปดูเป็นแนวทางกันก่อนนะคะ แล้วก็สถิตินะคะ สถิตินี่ต้องดูนะคะ ทุกคน สถิติต้องดูเพราะว่ามันมีประโยชน์นะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินนะคะ วันศุกร์ก็คือ 3 นะคะ วันศุกร์นะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินคือ 3 นะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะ แต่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  ว้า แตกสามตัว แตกสี่ตัว โอ้ย สี่ตัวเดี๋ยวบาทหนึ่งหามันนี่ เอ้ย เสียดายคัก สะลือใส่หลายๆ เนาะ อ้าย บนคือบน ล่างคือล่าง ข่อยเอามาดูนะคะ ของเรานะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้าง สูตรตารางแอดเอาอีกแล้วนะคะ แอดงมอยู่กับสูตรตารางเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ สิได้ปรับสูตรตารางใหม่แล้ว มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กำลังวันนะคะ เข้าไปที่ 96 นะคะ กำลังวันเข้าไปที่ 96 โอ้ย เลขเฝ้าเลขอันนี้เนาะ โอ้ย จะแม่นแอดดีใจคักค่ะ 06 นะคะ เต็มๆ นะคะ 06 มีทั้งสองวินนะคะ แอดก็ไม่ได้เอาตัวชนวินเนาะ เอาแค่ตัวชนสองวินนี่มาบวกกันบ่คะ หรือจังใดคะ แอดก็หาเฮ็ดไปนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนตามนี้เลย ก็นี่นะคะ 06 นะคะ 06 อันนี้ก็มี 9 ด้วยนะคะ ทำเป็นตัวเด่นนี่ ทำเป็นตัวเด่นนะคะ 96 นี่มาเยอะเลยนะคะ ทุกคน 96 เนาะ เกือบแม่นออกอันนี้นะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ไปเป็นหลักสิบแล้วนะคะ ไปเป็นหลักสิบ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ นี่ 06 ไปขึ้นบนนะคะ 5 หลุดนะคะ 5 หลุด เอ้า สูตรส้นนี่มันคือไปเป็นหลักร้อยดีแท้วะ เนี่ย 5 นะคะ มันเข้าสูตรชนได้นี่ 6 นะคะ นี่เด่น 6 นะคะ นี่แอดติ๊กไว้อยู่นะคะ เลือกบ่ถืกค่ะ จักสิเลือกตัวใดใน 6 7 8 9 เนาะ นี่นะคะ ทุกคน 7 ไม่มานะคะ 7 ไปนู่นหมดนะคะ โอ้ มันก็ต้อง 6 7 เนาะ นี่มันชนกันกับสูตรหลานนี่ 6 7 นะ โอ้ย จักละค่ะ แล้วแต่แอดสิเฮ็ดเอาล่ะ <laughs> ลองดูนะคะ ทุกคนลองดู อ้าว นี่นะคะ 59 เต็มๆ นะคะ โอ้ย 06 นะคะ 06 มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนี่หว่า นี่นะคะ 06 ตัวนี้นี่ ข่อยสนใจที่ไหนนะคะ เข้าแต้ม 4 นะคะ ล่างของเรานะคะ เข้าแต้ม 4 ค่ะทุกคน 59 95 นะคะ ได้กันอยู่บ่ โตกลับมันต้องกลับนะคะ ทุกคน โอ้ย อย่าสิไปไว้ใจหลาย ไปเป็นปักลงปักหลักนะคะ เพราะลาวพัฒนานะคะ ก็ยังว่าแหละ เราก็ไม่ได้แม่นขนาด 100% นะคะ ที่จะว่าไม่กลับนะคะ ทั้งหมดก็มีหนีแอดกันเน้นให้นะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ ก็คัดออกมาแล้วนะคะ คัดแล้วคัดอีกนะคะ ได้แบบนี้แล้ว ว้าย เต้แนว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  โอ้ย ข่อยฟัน 28 คนละโคกเลยจ้ะ เอา ก็นี่แล้ว แอดคือบ่ฟัน 06 วะ อุ้ย แอดมองอยู่นะคะ 06 นะคะ แต่ว่าบนนี่แอดมองแล้วค่ะ ระหว่าง 50 กับ 60 นะคะ นี่ 50 กับ 60 นะคะ บนนี่แอดติ๊กไว้อยู่นะคะ นี่ทุกคน ทุกคนก็จะเห็นนะคะ แอดติ๊กไว้นะคะ นี่ 60 เนาะ นี่นะคะ โอ้ แทนที่ข่อยสิฟัน 50 60 เนาะ นี่ 50 60 นะคะ แอดฟัน 50 แล้วก็ 51 ค่ะ แอดฟัน 50 51 แต้ม 6 นะคะ แต้ม 6 เข้าแต้มนะคะ เข้าแต้ม 6 นะคะ แต้ม 6 เนาะทุกคนเนาะ มาตัวกลับหมดเลยนะคะ มาตัวกลับหมดเลย ปักหลักยังไม่ได้นะคะ ก็ถือว่า โอ้ เข้าทั้งสองสูตรเลย ไปสูตรใดก็ได้ค่ะ แต่ว่ามาตัวกลับนะคะ มาตัวกลับในชุดเน้นให้นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ แอดเน้น อันนี้ก็คือเราตัดออกมาแล้วนะคะ ตัดออกมาแล้วก็เน้นให้นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ทุกคนนะคะ แอดตัดออกมาให้อย่างนี้เนาะ ตัวไหนชุดเน้นนะคะ แอดก็จะขีดตรงนี้ไว้ให้เนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ แอดจะเน้นตัวไหนก็ขีดแบบข้างล่างไว้ให้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้รู้กันนะคะ ว่าเราตัดออกมาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ มันมีชุดเต็มก็จริงนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ FC จะไปนะคะ ตัดกันเอาค่ะ ใครมีความสามารถนะคะ ไม่จำเป็นต้องบอกว่า โอ้ย มีครบกู้โตค่ะ มันก็มีครบอยู่จ้ะ เฮาก็ทำตั้งหลักไว้ก่อนนะคะ ตั้งหลักไว้ก่อน แล้วก็ค่อยคัดออก คัดออกนะคะ บางครั้งก็คัดถูก บางครั้งก็คัดผิดนะคะ ก็หัดไปนะคะ อู้ แต่ว่าล่างเข้าทุกงวดเลยค่ะ ล่างตัดได้สองสามงวด สี่ สามงวดแล้วเนาะ มีไผตามอยู่บ่ ได้อยู่บ่จ้ะ เอามาดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคน แต่นี่แอดได้สี่ตัวย้อนอันนี้ละ 9506 นะคะ เกือบได้สามตัวตรง เฮ้ย 9506 เฮ้ย ข่อยได้สี่ตัวตรงนี่นี่ ข่อยใส่ 9506 แอดเอา 6 ใส่นี่นะคะ ว้าย ข่อยถืกสี่ตัวตรง ว้าย แอดแตกสี่ตัวตรงนะคะทุกคน ว้าย บ่แม่น โอ้ย 9506 ข่อยได้สี่ตัวตรง หวยออกอีหยัง 9506 แม่นบ่ ขออนุญาตเด้อ 9506 ถูกต้องเนาะ 9506 นะคะ แอดนึกว่าแอดซื้อ 9560 เดี๋ยวแอดขออนุญาตแป๊บนึงเด้อค่ะ ดูก่อนนะคะ ว้าย ถูกสี่ตัวตรงบาทหนึ่ง 9506 9605 9506 ว้าย อุ้ย นึกว่าได้โต๊ด ว้าย ว้าย จึ้งมากเลยนะคะทุกคนนะคะ ได้กันอยู่บ่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดเน้นนะคะ ชุดเด่น เห็นอยู่บ่ ชุดเน้น ตีลังกาเอาละแม่ นี่นะคะทุกคน แต่แน่แน่นัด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  แนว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  ว้าย อีซอย อีซอยดีใจ <laughs> อีซอยดีใจค่ะทุกคน อีซอยดีใจนะคะ อีซอยดีใจมากๆ เลยนะคะทุกคนนะคะ เอานี่นะคะทุกคน เสียดายตัวนี้เป็น 6039 นะคะ ถ้าเป็น อุ้ย ถ้าแอดจับ 6059 นี่คือสิเลิศเลยนะคะ อันนี้เป็น 0639 นะคะ เสียดายมากๆ เลย มันออก 9506 เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เข้าโต๊ดกันไปนะคะ เราไม่ต้องแบบว่าอะไรตำแหน่งนะคะ เฮาก็จับหมุน นี่นะคะ เข้าคู่โต๊ดนะคะ เข้าโต๊ดอีกแล้วค่ะ นี่จับเอาเนี่ย 5 อันนี้เข้า 5 อันนี้เข้า 9 นะคะ แต่ว่าถ้าตรงๆ มันต้อง 9506 เนาะ ว่ากันไปก็ 60 ทุกคน แอดตามว่าซั่น เอานี่นะคะ อันนี้ก็เข้า 9 นะคะ อันนี้เข้า 0 นะคะ เด่นบนของเราไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะทุกคน แต่แนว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  โอ้ย อีซอยจะแม่นมีความสุข ปูหนีบ อีปี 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 เจ็บหลาย เจ้าคือบ่มาฮ้องบอกข่อย 506 ว่าซั่น แอดก็ว่าอยู่ผู้ชาย 56 นี่แหละค่ะทุกคนนะคะ แอดก็แปลงเอานะคะนี่ เพิ่นฮ้องบอกเนาะ ผู้ชายนี่เป็น 5 เป็น 6 แล้วตาย แอดก็บอกอยู่เด้ว่าตายค่ะ ตาย คนยิงกันน่ะตาย มีแต่ผู้ชายตาย 560 โอ้ย จะแม่นจังคัก หวยออกมาแล้วจะแม่นแม่นคักข่อย โอ้ย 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 เลิศ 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 เลิศนะคะ เต็มๆ นะคะทุกคนนะคะ เต็มๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ แอดก็เน้นให้นะคะ เน้นให้นะคะ เต็มๆ นะคะ เข้านะคะ เข้าชุดเด่นนะคะ เข้าชุดเด่นเนาะ เข้าชุดเด่นของเรานะคะ ชุดใหญ่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เสียดายนะคะ เสียดายเม็ดเดียวนะคะ แอดเลือกผิดนะคะ ชุดอันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ชุดดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ สูตรดั้งเดิมของเราไม่ทำให้ผิดหวังค่ะทุกคนนะคะ สูตรดั้งเดิมเข้าไปที่ 9 นะคะทุกคน เอาแอดไปละค่ะทุกคนค่ะ แต่สูนะคะ เอาอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญา ให้เบิ่งอาจารย์ปัญญาเนาะ นี่อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาเข้า 9 นะคะทุกคน อาจารย์ปัญญาเข้า 9 โอ้ อาจารย์เน้นอันนี้เนาะ 506 นะคะ 95 ของเจ้าแม่เข้าวินนะคะ ของเจ้าแม่วินค่ะ วินเจ้าแม่ไม่พลาดนะคะ วินเจ้าแม่ไม่พลาด เด่นบนเด่นล่างเข้านะคะ เสียดายนะคะ หลัก 10 เข้า 9 นะคะ แต่ว่าหลักร้อยหลุดนะคะ หลักร้อยไม่มี 5 ค่ะ หลักร้อยไม่มี 5 นะคะ งวดนี้นางหลุดนะคะ งวดนี้นางหลุด งวดนี้เจ้าแม่หลุดค่ะ เจ้าแม่ไปต่อบ่ได้ สูตรดั้งเดิมนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ โอ้ย ข่อยเลือก 8 มา 9 สะลือเลือกอัน 0 ซะหามันนี่ แนมอยู่ 0 ก็ได้ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ ว้าย จะมันเลิศสะแมนแตนค่ะ เจ้าแม่นะคะ นี่แม่ อันนี้ โอ้ นางวาง 5 หลักร้อยนี่หว่า มองนี่ 8514 นะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่มีนะคะ 95 ค่ะ 95 ค่ะ ทุกคนนะคะ นี่ 95 เนาะ นางเลือกตัวเด่นขึ้นผิดนะคะ ตัวเด่นนี่ ดูกันอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ ของอาจารย์ปัญญาค่ะ อาจารย์ปัญญาค่ะ อู้ อาจารย์ให้ 96 85 สุยค่ะ สุย เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ สู้ใหม่ สู้ใหม่นะคะ แอดยังไม่ได้ลงแนวทางเลย แนวทางอาจารย์ปัญญามาแล้วนะคะนี่ เอาไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า ทุกคน สวัสดีเด้อจ้า